บทที่ 7 เหตุการณ์วิปโยคในวังหลวง เดือนกันยายน พ.ศ. 2488 ในหลวงอนันต์เจริญพระชนมายุครบ 20 พรรษา และต้องเตรียมพระองค์ขึ้นครองราชย์ การเดินทางกลับประเทศไทยระยะสั้นๆ เพื่อพระราชพิธีดังกล่าว ซึ่งกำหนดขึ้นในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2488 และคาดว่าจะเสด็จกลับสวิตเซอร์แลนด์ได้ราวต้นปี 2489 ส่วนครูก็ถือโอกาสนี้เขียนวิทยานิพนธ์ทางกฎหมายของตนต่อ หลังจากที่ทิ้งค้างเอาไว้เป็นครั้งที่สองตั้งแต่ปี พ.ศ. 2486 เนื่องจากไม่มีเวลา และหวังว่าจะยื่นเสนอต่อมหาวิทยาลัยได้ในช่วงที่ทุกพระองค์ไม่อยู่เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนี้ ในหลวงอนันต์มีพระราชดำรัสทางวิทยุก่อนเสด็จออกจากเจนีวาโดยเครื่องบิน ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นการเดินทางที่ใช้เวลานาน และต้องแวะพักตามรายทางหลายจุด เพราะเครื่องบินบินได้ช้ากว่าสมัยนี้ และบินได้เป็นระยะทางสั้นๆ วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2488 ในหลวงทรงเขียนมาจากสนามบินไคโร ครูเกลงที่รัก ฉันไม่มีเวลาและคงเขียนได้ไม่ยาวนัก การเดินทางเรียบร้อยดี จากนั้นทรงเล่าข้อสังเกตและเรื่องต่างๆที่ทรงพบเห็นตลอดจนข้อควรปฏิบัติขณะแวะพักการเดินทาง ทรงอธิบายรายละเอียดของเครื่องบินมาด้วยว่า เป็นเครื่องดาโกต้ามีสมรรถนะทางการบิน 160/70 ไมล์ต่อชั่วโมง ในระดับความสูง 2,000 ถึง 3,000 เมตร ทรงลงท้ายจดหมายด้วย นับถือแบบอาหรับ เพราะทรงเขียนมาจากไคโร พร้อมทั้งทรงสัญญาว่าจะสวัสดีแบบฮินดู เมื่อไปถึงจุดพักต่อไปที่การาจี ลงพระนามอานันต์ ระหว่างหยุดพักที่แบกแดด สมเด็จพระราชชนนีทรงส่งไปรษณียบัตรมาถึงเกลง ทรงเล่าว่า เราจะพักที่นี่กันคืนนี้ และเดินทางต่อไปการาจีวันพรุ่งนี้ตอน 8 โมงเช้า ทุกคนสบายดีและฝากความคิดถึงมาด้วย ลงพระนาม ส.มหิดล วันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2488 ไปรษณียบัตรรูปโรงแรมทัชมาฮาลที่บอมเบย์ ประทับตราส่งมาจากการาจี เป็นลายพระหัตถ์ของในหลวงอนันต์ ทรงบอกว่าอยากไปเที่ยวทัชมาฮาลแต่ไปไม่ได้ และทรงเขียนต่อว่าทั้งครอบครัวจะมุ่งหน้าไปทางกัลกัตตา และบางทีอาจผ่านเดลี ทรงลงท้ายด้วยการฝากทักทายแมว และขอแสดงความนับถือมายังครูเกลที่รักของพระองค์ ลงพระนามอม.วันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2488 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ทรงส่งจดหมายสั้นๆถึงครูเกลมาจากเมืองเรนองส์ เพื่อแจ้งความคืบหน้าว่าเช้านี้ฉันได้รับโทรเลขจากแม่ว่าถึงแล้วเมื่อวันที่ 5 รัก คิดถึง ลงพระนามกรัตนกุล เช้านี้ฉันได้รับโทรเลขจากแม่ว่า ถึงแล้วเมื่อวันที่ 5 รัก คิดถึง ลงพระนามกรัตนกุล วันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2488 สมเด็จพระพี่นางเธอทรงเขียนถึงครูเกลมาจากเมืองเรนองส์เช่นเคย ทรงเล่ามาว่าได้รับจดหมายจากในหลวงอนันต์ที่ส่งมาจากกัลกัตตาหนึ่งฉบับ และอีกฉบับหนึ่งประทับตราไปรษณีย์ที่การาจี มีข้อความส่วนพระองค์ฝากให้ครูเกล เริ่มต้นว่าในเครื่องบินลำที่ประทับนั้น เชอร์ชิลก็เคยนั่งที่เดียวกับแม่ จากนั้นก็ทรงบรรยายเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสภาพบ้านเรือน และผู้คนที่ทรงพบเห็นตลอดการโดยสารเครื่องบิน ตั้งแต่เริ่มออกเดินทางจากสวิตเซอร์แลนด์ สมเด็จพระราชชนนีก็ทรงเล่ามาในจดหมายฉบับเดียวกันว่า ทรงแวะพักที่ไคโร นักบินนำเครื่องบินบินเหนือพีระมิดเพื่อให้ผู้โดยสารได้ชมกันชัดๆ นอกจากนี้ยังมีงานเลี้ยงที่จัดถวายโดยเลขาธิการพระราชวังของกษัตริย์ฟารุก ทรงได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยม ถึงขนาดจัดนางสนองพระโอษฐ์ให้หนึ่งคนด้วย และในหน้าที่ 4 ของจดหมายเป็นการฝากความรำลึกถึงมาจากทุกพระองค์ สัปดาห์ต่อๆมามีบัตรอวยพรจากครอบครัวเจ้านาย และจดหมายเล่าเหตุการณ์ต่างๆส่งมาถึงครูอย่างสม่ำเสมอตลอดระยะเวลา 3 เดือนแรกของปีนั้น เนื่องจากไม่อาจเสด็จกลับได้ตามกำหนด ในหลวงอนันต์จึงทรงเขียนอธิบายมาให้ครูเกลทราบ สาเหตุที่ต้องประทับอยู่ในประเทศไทยนานกว่าที่กำหนด วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2489 ครูที่รัก ตอนแรกพวกเราคิดว่าจะอยู่ที่นี่กันสักเดือนหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ยืดไปอีก2 เท่าแล้ว และยังไม่รู้ว่าจะยาวไปถึงเมื่อใด เขาขอให้เราอยู่ต่อจนกว่าจะถึงพระราชพิธีเปิดประชุมรัฐสภา ในวันที่ 24 มกราคม และตอนนี้ก็ให้เรารอจนกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จ ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเพิ่มเติม แต่เป็นการแก้ไขทั้งฉบับ ดังนั้นแทนที่จะผ่านแค่สภาเดียว ก็ต้องผ่านถึง2สภา เขาว่าต้องใช้เวลา3เดือน หรือบางทีก็นานกว่านั้นอีก ถึงแม้ว่าเราต้องอยู่ที่นี่นานกว่ากำหนด แต่ก็ไม่เบื่อเลย พวกของเล่นที่เรามีส่วนใหญ่เป็นของอเมริกัน เช่น รถจี๊ป มอเตอร์ไซค์เล็กสำหรับพลร่ม เส้นผ่านศูนย์กลางของล้อประมาณ 25 เซนติเมตร วอกกี้ทอกกี้ ปืนยาวอัตโนมัติคาลีน ยิงชุด 15 นัด น้ำหนักเบาและความแม่นยำสูง ปืนพกอเมริกันขนาด 11 มม.เสียงดังมาก และเรายิงได้ไม่เคยแม่น ปืนกล M3 ยิงชุด 30 นัด ขนาดกระสุน 11 มม.ปืนกลทอมสัน ขนาดกระสุน 30 นัด และยิงชุดได้เหมือนปืนคาลีน ปืนกลสเตนขนาดเล็ก ถอดประกอบใส่ในกระเป๋านักเรียนได้ ตอนนี้ในประเทศมีอาวุธทันสมัยเยอะมาก เพราะอเมริกาส่งมาทางอากาศให้กลุ่มต่อต้าน วันก่อนเราไปชายทะเลกันมา และเล่นยิงขวดที่เราขว้างออกไปด้วย พวกต่อต้านเป็นขบวนการใต้ดินที่จัดตั้งขึ้นมา มีสนามบินลับที่ใช้เป็นจุดบินลงของสมาชิกขบวนการ และส่งอาวุธต่างๆ ญาติพี่น้องหลายคนโดดร่มมาได้ก่อนการบุกของญี่ปุ่น ในประเทศมีความยุ่งยากมากเหลือเกิน ส่วนในอินโดจีน สัมพันธมิตรต้องการให้คงสถานะเดิมเอาไว้ เหมือนช่วงพ.ศ. 2482 ไปก่อน จากนั้นค่อยนำเรื่องให้ศาลตัดสินภายหลัง ปัญหาภายในมีเยอะมาก เงินเฟ้อสูง ราคาสิ่งของขึ้นเป็น10 เท่า แล้วต่อมาก็เป็น100 เท่า ขโมยและโจรก็ชุม ตอนนี้พวกโจรถึงกับใช้ปืนกลและระเบิดแล้ว เสื้อผ้าขาดแคลนมาก และตามชนบทสามีกับภรรยาบางทีก็ออกไปไหนพร้อมกันไม่ได้ เพราะไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ อันนี้ขาดแคลนมากจริงๆ แต่อาหารการกินยังอุดมสมบูรณ์ไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้าน ความเสียหายที่เกิดจากระเบิดนับว่ายังเล็กน้อยเมื่อเทียบกับที่เยอรมัน แต่สะพานพังไปไม่น้อยเลย ในวังวุ่นวายสับสนมาก เราเล่นดนตรีกันด้วย มีทั้งแซกโซโฟน อัลโต โซปราโน เทเนอร์ คลาริเนต นายกรัฐมนตรีคนก่อนกับนักดนตรีบางคนก็มาร่วมเล่นกับพวกเราด้วย แล้วครอบครัวรัตนกุลล่ะ ที่นี่ก็ไม่เลวร้ายนัก เราคงไม่ได้กลับไปเร็วๆนี้หรอก ครูเขียนมาได้หลายๆฉบับ จดหมายจะใช้เวลา 10-20 วันกว่าจะมาถึง ช่วยส่งต่อจดหมายที่แนบมานี้พร้อมกับความคิดถึง ขอขอบใจล่วงหน้า ยังมีอะไรอีกเยอะแยะ ช่วยบอกสิ่งที่คุณชอบมาด้วย สวัสดี ฝากความคิดถึงให้ครอบครัวรัตนกุลด้วย ลงพระนาม อม. วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2489 สมเด็จพระราชชนนีทรงส่งจดหมายมาว่า ถึงครูเกลง ขอบใจสำหรับจดหมายของคุณ ฉันดีใจมากที่ได้ทราบข่าวคราวของติโต และหวังว่าเขาคงจะทำตัวดีเช่นเคย พวกเราเองก็สบายดีตามอัตภาพทั้ง3คน ชีวิตที่นี่ก็ดี แต่เหนื่อยอยู่เหมือนกัน เราจำเป็นต้องมีนักเศรษฐศาสตร์ดีเด่นสักคนโดยด่วน เพื่อมาจัดการด้านการคลัง ค่าครองชีพที่นี่แพงมาก ผ้า1 เมตรที่เคยซื้อได้ด้วยราคา 1.50 บาท ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง 30-35 บาท ราคาอาหารก็ขึ้นสูง พวกครอบครัวที่ขัดสนลำบากกันมาก ยาสีฟันโคลิโนสหลอดหนึ่ง ราคาตั้ง 60 บาท ค่าเงินบาทก็ตกต่ำ ตอนนี้1 ฟรังเท่ากับ 6 บาท ชีวิตของคนไทยในสวิตคงแย่แน่ เรายังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะได้ออกเดินทางกันเสียที ฉันหวังว่าคุณคงเขียนวิทยานิพนธ์ได้มากแล้ว และเราคงมีด็อกเตอร์คนใหม่เร็วๆนี้ เด็กๆและฉันเอง ขอส่งไมตรีจิตมาให้คุณและครอบครัว ลงพระนาม ส.มหิดล ในวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2489 หน้า 20 ของหนังสือพิมพ์ La Feuille de Vis de Lausanne ลงข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า กษัตริย์แห่งสยามจะเสด็จกลับสวิตเซอร์แลนด์เพื่อทรงศึกษาต่อ วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2489 สมเด็จพระราชชนนีทรงเขียนจดหมายแจ้งข่าวคราว เรื่องต่างๆให้ครูเกรวงทราบ และทรงเล่าว่าอากาศร้อนมาก พร้อมกับเสริมว่า นันปรับตัวเข้ากับชีวิตที่นี่ได้ดี เพราะมีอะไรต่ออะไรให้เรียนรู้มากมาย ส่วนเล็กก็มีอะไรทำอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้มีห้องสำหรับทำงานช่างเล็กๆ อยู่ข้างห้องนอนด้วย ก็เลยได้ต่อเรือรบจำลองของไทยขึ้นมาลำหนึ่ง แล้วเอาไปให้เขาประมูลเอาเงินเข้าการกุศล ได้เงินมา 20,000 ทิกส์ เป็นที่พออกพอใจกันทุกฝ่าย แต่ที่ดีใจมากที่สุดเห็นจะเป็นสมเด็จพระราชชนนี ซึ่งภาคภูมิใจในโอรสองค์เล็กมาก จบท้ายด้วยการฝากความระลึกถึงครอบครัวของเกอง และฝากทักทายแมวติโต วันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2489 สมเด็จพระพี่นางเธอทรงเขียนถึงครูเกอง เพื่อเล่าว่าโครงการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยในหลวงรัชกาลที่ 8 เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ทุกพระองค์จะต้องประทับรออยู่ก่อน เพื่อร่วมพระราชพิธีเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งกำหนดไว้วันที่ 25 พฤษภาคม จากนั้นจะต้องเสด็จประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการระยะสั้นๆ ก่อนที่จะเสด็จประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทุกพระองค์หวังพระทัยว่าจะสามารถเดินทางตามหมายกำหนดการนี้ได้อย่างราบรื่น วันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2489 สำนักทะเบียนดุษฎีนิพนธ์กลางที่เมืองซูริก มีหนังสือตอบรับคำร้องขอสอบป้องกันดุษฎีนิพนธ์ สาขาวิชานิติศาสตร์ของครูเกอง เนื่องจากในช่วงที่เจ้านายเสด็จนิวัตประเทศไทยนั้น ครูได้เขียนดุษฎีนิพนธ์จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ ในหัวข้อที่เพิ่งมาเปิดเผยณที่นี้ว่า ความมั่นคงของส่วนรวม แต่แล้ว เช้าตรู่วันที่ 9 มิถุนายน ก็เกิดเหตุการณ์สุดแสนวิปโยค ในหลวงรัชกาลที่ 8 สิ้นพระชนม์บนแท่นบรรทมด้วยกระสุนจากอาวุธปืนโค้ด .45 ทันทีที่ทอดพระเนตรพระบรมศพของพระโอรส สมเด็จพระราชชนนีถึงกับประชวรพระวายโย จนแพทย์หลวงที่รีบรุดมาต้องถวายการรักษาในทันที และเมื่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอทรงทราบเหตุร้าย ก็ทรงพยายามติดต่อครูเกงเพื่อแจ้งข่าวนี้ แต่ช่วงนั้นครูออกไปเดินเล่นกับครอบครัว จนตอนเย็นเมื่อกลับมาถึง ก็เห็นโน้ตสั้นๆของคุณแกรนท์เพื่อนบ้าน ติดอยู่บนประตู มีคนโทรศัพท์มาที่บ้านผม ขอให้คุณเซไรดาริสโทรกลับด่วนที่หมายเลข 34144 ลงวันที่และเวลา 10 มิถุนายน พ.ศ. 2489 เวลา 17 นาฬิกา แล้วครูเกองก็รับทราบข่าวร้ายนี้ทางโทรศัพท์ จากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ซึ่งทำให้เกองถึงกับทรุด เขารีบส่งโทรเลขแสดงความเสียใจไปถวายสมเด็จพระราชชนนีและพระอนุชาภูมิพล คำตอบที่ได้รับเป็นโทรเลขเช่นเดียวกัน ความว่า เรารู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับข้อความแสดงความเสียใจของคุณ ลงพระนาม สังวาล ข่าวสารอันเป็นเท็จและข่าวลือมากมายแพร่กระจายออกไปเกี่ยวกับสาเหตุของการสวรรคต ผู้ต้องสงสัยที่ร่วมกันวางแผนนี้ ได้แก่ ราชเลขานุการส่วนพระองค์ และมหาดเล็กหน้าห้องพระบรรทม2 คน ทั้งหมดถูกส่งฟ้องศาลและถูกตัดสินประหารชีวิตเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2498 ส่วนคนอื่นยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าร่วมกระทำผิด และบางคนที่หนีออกไปนอกประเทศแล้วก็ไม่อาจมาให้ปากคำต่อศาลเพื่อทำความกระจ่างให้ปรากฏในโศกนาฏกรรมนี้ได้ เหตุการณ์ที่ไม่อาจย้อนกลับมาได้นี้เกิดขึ้นแล้ว และพระราชวงศ์ก็ไม่เคยทำพระทัยให้ลืมได้เลย ครูเกองซึ่งถวายการดูแลในหลวงอนันต์ทุกวันตลอดมา เป็นระยะเวลานับ10 ปี ก็ไม่อาจทำใจได้เช่นกัน จิตใจของทั้งพระราชวงศ์และครูถูกรบกวนจากการจากไปครั้งนี้จนตลอดชีวิต เพราะความรักและความผูกพันที่ครูมีต่อในหลวงทั้งสองพระองค์ ไม่มีผู้ใดสามารถบรรยายออกมาได้ ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมาจากอุปนิสัยและบุคลิกที่ต้องกันระหว่างในหลวงทั้งสอง สมเด็จพระราชชนนีและเกอง และนี่เป็นสาเหตุที่ครูยอมทุ่มเทชีวิตให้กับพระราชวงศ์ตลอดระยะเวลากว่า 26 ปี การสวรรคตอย่างกระทันหันของในหลวงอนันต์ทำให้ผู้คนที่คุ้นเคยกับพระองค์ที่โลซาน ทั้งครูอาจารย์และมิตรสหายต้องตกตะลึง พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตแล้ว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ไม่ว่าจะต้องพระราชประสงค์หรือไม่ คำกราบบังคมทูลลาในหลวงในพระบรมโกศและคำถวายพระพร พระเจ้าอยู่หัวองค์ใหม่ตามพระราชประเพณีนี้ ก็เป็นความจริงที่ทุกราชวงศ์ต้องทรงเผชิญ และพระอนุชาภูมิพล ก็ทรงมีเวลาเพียง 2-3 วัน เพื่อทรงตัดสินพระทัยว่าจะขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระบรมเชษฐาธิราชหรือไม่ แล้วสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ก็ทรงเข้าพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ในวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 วันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2489 ในหลวง ซึ่งเพิ่งจะได้ทรงครองราชย์ไม่นาน ได้มีพระราชหัตถเลขาถึงครูเกงบนกระดาษขอบดำ ดังต่อไปนี้ เมอร์ซิเยอร์ที่รัก ขอบใจสำหรับจดหมายให้กำลังใจ สำหรับฉันที่กำลังอยู่ในช่วงที่โศกเศร้า และรู้สึกตัวคนเดียวแล้ว เป็นสิ่งที่อบอุ่นใจมาก ข้อความที่เหลืออีก2หน้ากระดาษ เป็นความคิดเห็นส่วนพระองค์ในเรื่องต่างๆ ตลอดจนพระราชภารกิจประจำวัน และยังทรงบอกอีกด้วยว่า ไม่ทรงทราบว่าเมื่อใดจะได้กลับไปสวิตเซอร์แลนด์อีก เนื่องจากมีงานราชพิธีมากมายที่จัดถวายนั้น จากนั้นทรงบรรยายตารางงานสารพัดที่ทรงปฏิบัติเพื่อให้คลายความทุกข์ แต่ก็ทรงสารภาพว่าทำได้ยาก เนื่องจากความเป็นจริงอยู่ตรงหน้า พระองค์ทรงขอให้ครูเกลงเขียนจดหมายมาถวายอีก ในหลวงทรงแทรกภาพถ่ายมาในซองจดหมาย เป็นภาพล่าสุดที่ทรงฉายพระเชษฐาในคราวเสด็จมหาวิทยาลัยเกษตร พระองค์ทรงลงท้ายจดหมายถึงครูด้วยข้อความที่แสนกินใจ จากภูมิพลเพื่อนคุณ บทความของวารสารโรงเรียนเอกอนูเอลเมืองชัย ลงบทความถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ 8 การเสด็จสวรรคตของพระมหากษัตริย์อานันทมหิดล ได้นำความโศกเศร้ามายังครอบครัวที่รักพระองค์ยิ่งนัก เราขอร่วมแสดงความอาลัยมาณที่นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อสมเด็จพระราชชนนี ซึ่งตลอดระยะเวลา 20 ปี ได้ทรงอุทิศพระองค์เพื่ออภิบาลพระโอรสและพระธิดาอย่างเต็มที่ และเมื่อถึงเวลาที่จะได้ชื่นชมกับผลแห่งความสำเร็จ ก็ต้องกลับมาพานพบกับความอาดูรอย่างกระทันหัน สยามประเทศได้สูญเสียพระมหากษัตริย์ผู้ทรงภูมิปัญญา มุ่งมั่น และประเสริฐ ซึ่งน่าจะนำพาประเทศให้พบกับความวัฒนาในหลายๆด้าน ช่วง 6 เดือนที่ทรงครองราชย์ พระจริยวัตรที่ทรงเมตตา ได้ทำให้ประเทศชาติกลับมารวมเป็นหนึ่งเดียว หลังจากเผชิญวิกฤตแห่งสงครามและความแร้นแค้น พวกเราก็เช่นกันที่รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งในการสูญเสียอนันต์ สหายที่ดีที่สุดผู้หนึ่งไป คณาจารย์ทุกท่านล้วนกล่าวขานเป็นเสียงเดียว ถึงพระปรีชาและพระจริยวัตรของพระองค์ในฐานะนักเรียนที่สุขุม และมีความรับผิดชอบสูงเกินเกณฑ์ หลังจากเข้าศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นระยะเวลา 8 ปี อนันต์ก็สำเร็จมัธยมปลายในปีพ.ศ.
2486 ด้วยผลการศึกษาดีเยี่ยม พระปรีชานี้เห็นได้ชัดอีกครั้งในระดับมหาวิทยาลัย โดยพระองค์เพิ่งจะทรงสอบผ่านด้วยผลคะแนนยอดเยี่ยม ในการสอบภาคทฤษฎี หลักสูตรนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต แต่ก็ทรงตัดสินพระทัยว่าจะต้องเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพ เนื่องจากทรงเห็นว่าเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งสำหรับประเทศ แต่ทั้งนี้ก็จะเสด็จกลับมาอีกครั้งกลางเดือนมิถุนายน เพื่อทรงศึกษาต่อให้สำเร็จ และนำเสนอวิทยานิพนธ์สาขานิติศาสตร์ จากนั้นก็จะทรงเพิ่มพูนความรู้ โดยการเสด็จประพาสยังที่ต่างๆ เพื่อนำประสบการณ์มาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศที่มีพลเมือง 18 ล้านคนของพระองค์ให้ดีที่สุด เรารู้สึกเห็นใจที่บัดนี้ภารกิจอันหนักอึ้งของพระองค์ได้มาตกอยู่กับพระอนุชาภูมิพล เราทราบดีว่าพระอนุชาผู้นี้ทรงมีความเด็ดเดี่ยวและวิสัยทัศน์ที่แจ่มชัดในภาระหน้าที่ที่จะต้องทรงปฏิบัติ เราขอถวายกำลังใจด้วยความเคารพรัก เพื่อให้ทรงครองราชย์ด้วยความผาสุก ในนามของโรงเรียนเอกอลนูเวล เราขอแสดงความสำนึกในพระคุณของสมเด็จพระราชชนนี ที่ได้ทรงให้ความไว้วางใจโรงเรียนของเราตลอดมา และขอขอบคุณในความช่วยเหลือที่พระองค์และพระโอรสธิดา ได้ให้แก่สถาบันของเราในยามเลวร้ายช่วงสงคราม ขอถวายพระพรมายังครอบครัวของในหลวงอานันทมหิดลมาณโอกาสนี้